ของมันเด้อ
อันกันช่วงนี้ก็ต้องมีประตู แรกเขาอยากเอาแต่มื้อคืน
ก้อนหินอยู่ไหน ทำไมไม่ มันก็บ่เตรียมอย่างเดียว เอามา เอามา พี่มาทางนี้ เอามาเนาะ มาพี่เด้ แม่นบอกเอามาพี่ เอามาพี่
ไปรับสองตำแหน่งบ่ น้องมันบ่อยู่ น้องมันสวรรค์แล้ว แพ้วเป็นน้อง แพ้วก็เป็นน้อง
แพ้วเป็นเอื้อย
แพ้วเป็นเอื้อย เจนนี่เนี่ยโอ้หุ่นน้องญี่ปุ่นมิตรน้อง
น้ำเด้น้ำเด้
แล้วไปพวกสองตำแหน่งเลย
บ่ให้มึง เอา
มาละครับ
อันทางนั้นบ่แลกนะ บ่อยากได้เงิน
เออ
แลกมาแม่เอ้ย ตอนนี้เขาจะเอาบ่เอาคือกันเอาไปกับบ่เอาคือกันแล้วมูเจ้าบ่แพงลูก
ไป
เอาอยากได้นี่แหละเนาะย่านบ่ได้ หามาโดนแล้ว
เอาแต่มา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังคุณคือเก่า มันก็จะเอาตัวปลอมนี่ล่ะไปให้มันบ่ได้เอาตัวดีเลยนะของปลอม บ่ยายคุณคือเก่าคุณคือเก่า
เดี๋ยวไปแล้ว
ยืนอยู่หั่นลูกหลาน ลองให้น้อง จะมาขึ้นกับไปงานแต่งลูกพยาบาลจิต
โอ้ คุณนายจิต เขาเป็นผู้ใหญ่
ขางัวสองโตก็ได้มีลูกชายแล้วขางัวสองโต ส่วนมีลูกสาว
หมู่บ่
พี่น้องกันพี่น้องกันพ่อพี่น้องกันพ่อ
มันเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านงามๆ
งามที่สุด
แม่น ที่แรกผมนึกว่าน้องสาวเป็นผู้ใหญ่เจน้องคนใหญ่คือกันเนาะ
น้องสาวลูกเอื้อยแล้ว
ไอ้ดอกจันที่นั่นเอื้อยเอื้อยขายขึ้นจะกินขังร้านเจ้านั่น
ผู้ใด เออ อื ม
เอื้อยแล้ว ที่นี่ มันบ่คือกันเด้อ
แม่น พี่หนุ่ยเราไปอยู่ใส่ให้อยู่
เลาะน้ำบาท
ตะกี้ก็จะไม่เห็นรู้
ขายครีมเด้อ
พี่ดอกจันพี่ไอ้นุ้ยนะที่เรา
หน่อย จริงแล้วซื้อดอกจันแล้วเราเปลี่ยนซื้อนะ
ขาย ไอ้เรา ขายครีมนวดหนาคัดหนา
เออครีมเนาะหนาตะกี้นะ
ฮะ
กินเลย
แซ่บบ่
เอาขึ้นมาหลายแต่เฮ้ย
กินแบบ
ต้มเนาะ
แต่แบบไหนนะมันจัง
เดี๋ยวก็ต้มเนี่ยนี่เฮ้ย
อ้าววันนี้ท่านประธานจะจุแจวนะ
เอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้
ได้ติ
อ้าวขมบ่ที่มันด้วยขมบ่
หลายแล้ว
ผมอำลำ
อำลำบ่
เอาไว้แน่ถ้วยนึง
เอาเอาไว้น้ำเอา
เอา
เออ
เอาไว้เพิ่นนะเอาไว้เพิ่นนะ
เอาอันนี้ออกแล้วเอาต้มมามึงดู
อืม
ของขึ้นไป
เอาต้มมาจัดแล้ววะ
เอาต้มมาลองเมือง
เราจะต้มมันนอนบ่แม่
เออจะได้มัน
อ้าวต้มมันนอน
เออลงหาลงหา
ตรงนี้ละแม่บ่ถึงตาเราบ่เห็นหง
สิดื้อเอาดอกค่ะ
เหลือแต่ซ่อนให้เราได้บ่นี่
เอาซ่อนได้และบ่ซ่อนมันเบิดบ่
ซ่อน นี่เอาตัวนี้ก็ได้เอาให้ยาย
เออแม่ท่านท่านใส่แล้วก็
ซ่อนกลางซ่อนกลาง
เจ้าบ่โลดเขา ได้นะโอ้นั่งมากินดอกจานนี้น่ากินอันโซ
ท่านประธานเนี่ยบ่ได้กินตาหวานบ่แล้วได้เรากินตาหวานก่อนเพิ่น
แบบ YouTube บ่อยู่ใน YouTube บ่
อ้าวพี่เจมส์แล้ว
โอ้ยมันจะแซ่บครับ
พี่เจมส์บ่ได้มาอ้างพี่เจมส์
ว้ายละมักเอาสิ
มักซกเล็ก นี่ซกเล็กนี่มักคือหยังนี่
ผู้ใด
อ่ะ
เจ๊กเจ๊กกินซกเล็ก
เสกสรรน่ะ
เคยเห็นบ่พ่อเจ๊กกินซกเล็ก
ว่ามันจะโคบ่เขาทั้ง
ฮะ
แม่เขาก็จีนบ่
อัน
พวกเจ๊กงเจ๊กเนี่ยมั้ง
นี่เจ้าผมบ่เอ
พอเราเป็นจีนค่ะแม่เราเป็นคนไทยคนเหนือ
อ
โอ้ยแม่
คนเหนือ
คนเหนือเขากิน
เงี้ยกินลาบควายหมดแล้วคนเหนือ
คนเหนือกินดิบอยู่ค่ะ
เป็นจัง
โอ้
เรีย
ยเสวียนเอามาโรงเรียนโอ้มาเทศบาลหนูว่ากินย่านหูดับ
หมูเขากินดีเป็นนั่ง
โอ้ยพยาน
อืม
ย่าน
อีกเอาอีกเอาอีกเพิ่นเบิดแล้ว
เอาของเลย
<laughs>
นี่เขาเข้าพิธีอยู่
อืมบ่น้อยได้เห็นแนวนี้ บ่มีแล้วบัดนี้ทางเจ้าบ่าวมาก็บ่มีหม่องนั่งบัดนี้ ทางนี้นั่งเบิด
ที่จริงอ่ะ
ปีใดเจ๊เก๋เจ้าเสือลูกไผ่
หนูบ่ เว้ากันก็ว่าปีนี้นี่ล่ะปลายปีแต่ว่าหัน
เอาต้นที่นาคุณต้นปีนี้
ร้านกาแฟ ได้ยา